สบายดีทุกคน สบายดีตอนสายๆมื้อนี้ Larnoy สิมื้อจอบบ่าวไลอยู่วันนาปอดทุกคน คือมื้อวานนี้เกิดเรื่องบ่คาดคิดทุกคนเอ้ย หลังจากเฮามาแต่กินปลาหนองสะพันแล้วก็บ่าวไลเฮาไปเอาเครื่องอยู่ขนส่งทางในเมืองพุ่นละ เอาแล้วพัดน้องหมาแล่นตัดหน้ารถทุกคนเอ้ย ได้ตำน้องหมา รถบ่าวไลก็แตะเอ้ยทุกคนเอ้ยบ่าวไลก็เจ็บเนาะแต่ก็บ่ได้เจ็บแฮงปานเลยทุกคนเอ้ยว่าเซอขออนุญาตนำเจ็บตีนทุกคนโหบ่ตีนแตะเลือดออกหลายเติบเมื่อวานนี้นะบ่าวไลไปกับหมู่บ่าวไลทุกคน Larnoy บ่ได้ไปนำบ่าวไลตำแล้วก็โทรหา Larnoy Larnoy ก็ไปโซนเอาบ่ทอนกับสาวเอไปทุกคนเอ้ยออกไปเมื่อวานนี้นะค่ำเติบแล้วเนาะประมาณสี่โมงเล่าเรื่องก็สิยาวเด้อเด้อทุกคน เพราะว่าเล่าเหตุการณ์เล่าเรื่องแต่เมื่อวานนี้บ่าวไล Larnoy นะฝากบ่าวไลเอาเครื่อง Larnoy พร้อมทุกคนเอ้ยวานนี้นะบ่าวไลไปเอาเครื่องบ่าวไลแล้ว Larnoy ฝากให้บ่าวไลเอาเครื่อง Larnoy เลย เอาเครื่องบ่าวไลแล้วแหละตอนไปเอาเครื่อง Larnoy น้องหมาแต่แล่นตัดหน้ารถนะทุกคนเอ้ยใกล้สิฮอดอนุสิตแล้วเนาะเครื่องก็บ่ได้อยู่ขนส่งบ่อนเดียวกัน เครื่องบ่าวไลน่ะอยู่ขนส่งมีไส้เครื่อง Larnoy น่ะอยู่ขนส่งอนุสิต Larnoy ก็ไปเอาคนเอ้ยตอนเช้าหันไปตลาดแล้วก็แวะเอาเลยแต่มันยังบ่ทันฮอดตอนแรกมาหั้นน่ะมันฮอดขนส่งเขาเจ้าเว้านะแล้ว Larnoy ก็เลยฝากบ่าวไลก็เว้าแล้วก็บ่าวไลเจ็บญ้อน Larnoy ก็แม่นทุกคน เพราะว่าตอนไปเอาเครื่อง Larnoy น้องหมาจะได้แล่นตามหน้ารถจะได้ตำน้องหมาก็เจ็บ แต่ก็เพื่อกับบ่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะทุกคนเรื่องแบบนี้แต่ก็มันเกิดขึ้นแล้วจะเฮ็ดแนวใดล่ะอ่ะทุกคน ไปจอบบ่าวไลนำกันตำแล้วเมื่อวานนี้นะรถบ่าวไลดับทุกคนติดจักบ่ได้ เอาไปเฮาหานโชแปงกับเจ้าว่าโหเทนตายโหเทนมันหักทุกคนเอ้ยโหเทนรถ แล้วก็เฮ้ยกับเจ้าเปลี่ยนเธอโกบรถแตะกะโกบรถบ่ทันได้เปลี่ยนเปลี่ยนแต่เทนว่านี่นะเปลี่ยนแต่เทนแล้วก็ Larnoy ไปฮอด Larnoy ก็ไปซื้อยายาล้างบาดกับยากินเธอติดบาดติดแผลไปเลยแล้วแล้วก็พากันมาว่านี้ตอนคำตัวแรกทุกคนเอ้ย Larnoy แซดถามโทรถามผู้สาวนี่กะบ่ได้เว้าบ่ได้เจ็บเลยทุกคนเอ้ยใครแน่ละมื้อนี้ก็มื้อจอบเบิ่ง โอ้โหจนแดง ตอนนี้กะมาฮอดเฮือนบ่ไลแล้วทุกคนเอ้ย ตอนแรกแม่ร้อยว่าสิมานำแต่ว่าบ่มีผู้พาน้าสาวไปแก้ไปแก้เสโคนี่นะทุกคนเอ้ย แล้วพาน้าสาวไปแล้วบ่ได้มานำมาสาตุลา หัวแดง โอ้ บ่ไลน่าจะอยู่เทิงเฮือนเห็นตาแม่ยาแล้วทุกคนนางอยู่เตียง บ่ไลอยู่เฮือนเห็นบ่
เออไล่อยู่นั่นแหละ
เออ แม่นายน่ะไปเชื่อมื้อนี้บ่เห็นลงมา
จักมันทันได้ลงมาบ่นั่นเลย
เออ
มาจอบไม่ไล่บ่
เจ็บ มาจบวิไล
อืมเดี๋ยว
ถามแล้วเมื่อเช้านี่นะ
ถ้าได้เชื่อยาเขาเลยหุ่นตีนแดงกระลาดใช่ไหม
ว่านี่นะลืมเอายาเฮ้อแผงนึงเอาเฮ้อบ่หมดคิดว่าเฮ้อหมดแล้วจกบังถงให้ยังอยู่
ยังอยู่บ่
ยาน่ะสามแผง
คืนนี้ อืมคืนนี้ก็ไม่ให้เจอเฮ้อ
เออ อันนี้แหละทุกคนที่บ่ไล่ต่ำเมื่อวานนี้นะแตะหยิบเอา เนี่ยอันนี้มันแตะออกตัวนี้นะ ตับจุบฮะไปนี่เลย นี่ บ่ไล่ลงมาเลยสบายดี
วายเลยทุกคนเลย
บ่สบายปะเด้อเจ็บ
บอกได้เจ็บไปเลยย่าเจ็บแล้วเมื่อคืนนี่จะเจ็บแล้วนอนห่มผ้าเงี้ยมันหกปกติ
อ่าเจ้าไม่ได้เอาอันนั้นเข็นเชื่อไหมจ๊ะ
เพ่นแต่ว่าแบบเพ่นพอข้างๆมานะ
จะมีเสียงรบกวนเนี่ยนะทุกคน
จำคนมัน
ขอโทษหลายๆฮะ
จำคนมัน
บอตะแล้วบ่มีเพชรต่างตะแล้วทำไมได้ขั้นขึ้น ยังบ่ทันได้ก้นอี นี่
ซื้อไปที่เรื่องนี้
ไวตามิว กับขนมเฮอสาวมีไส้
โอ้ท่านท่านล้มเธอเจ็บมันโชว์มาเนี่ย
นี่มาแล้วนี่ได้ขนมมาฝากได้มานี่ได้
กินไหมขนมไหม
มาแต่เช้อ
สบายดีนะแม่ สบายดีทุกคน
มาแต่ไปลินบ่
เอาไปจ่ายได้แล้วก็ได้
นะตีนขออนุญาตเด้อทุกคนว่าละกะเจ็บเติบเลือดออก
ลาเย็บแบบนั้นเยอะฮะ
เล็บ เล็บแตะทุกคนเลยเล็บขวา
จูพื้นท้อตีนนี่เร็วนี่นะเนื้ออื่นไม่ได้จูน้ำ
นี่เราอยากเชื่อเรื่องกัน
เกิบกะจนหาด หาดค่าเกิบกะ
เนี่ยเกิดก่อนนะ
อันนี้ยาลืมมาเหอะบ่ไรทุกคนเลย ยังแผงหนึ่งยาหมอก็เจ้าว่างเฮอนะสามแผง กับยาดังบาดอันนี้น่าจะยาไปเลย
เดี๋ยวเนี่ยเขาไป
คิดว่าเพื่อบ่ไรเมื่อแล้วพจกไปจกมาอยู่ถงยังอยู่
ฮ่า
บ่จักซื้อไหม
ว่า
<laughs> ไม่ยาโลกกับปุ่นทุกคน <laughs> สิตำ
นั่น
เสื้อปุ่น
สีดำก็คุ้นสุด หรือว่าข้าวก็กินละ
<laughs> กินแล้วกินแล้วก็มาเข้าสายนี้บ่ทันเยอะ
นอนเลย
คนแห้ง เขาบ่ม่อนไปเซอร์มื้อนี้นะ
มามอนนะไปด่านขึ้นด่านอีกแล้ว
เออเฮินป่ายเลยเนาะ
อืม
สะโมไปเฮินนำบ่
พอ
ยาตำกระปุ่นชูลูกเพอกิน <laughs> ตำได้ชูลูกเพอแล้วตำสุยากิน
เป็นอย่างก็
<laughs> Larnoy ตำบ่แซ่บทุกคน Larnoy ตำน่ะเข้ม แม่ยาตำสู่กินมื้อนี้
ลา
<laughs> ข้าวปุ้นกันหลายเติบ
ลา เอามะนาวเด้อ ตู้เย็นค่ะ อืม
กุ้งพีเนี่ยเขากินได้ไหม
แซ่บอยู่ดอก
อืมก็สั่งแล้ว
เต็มครกเลยทุกคน
โอ้ยแมนไปตำนี่สิจ้างซื้อ ไปซื้อตำมากิน ตำหาในป่า
ซื้อไอ้เพื่อตำเอาก็ได้
ว้าวปลาหมึกแซ่บ
ที่แตงโมเขาได้จะไปซื้อกันละน้อย
เขาเห็นแต่หมูเหือน
เฮ้ยมาห้องคุณแตงโมนะ
อยู่ในป่าในกระโกงกระพูนอยู่นะ อืม
บ้านข้อยก็มีแต่สะพันกับ
อืม
เพื่อนเขา แม่เล่นใคร สองคน
เดี๋ยวครูหารบ้านนี่ค่อยขายนะ
เออ
เจ้ากระพุ้น
ปอโทนว่าสิไปด่านนะทุกคน
น้อยมาเลย มาเลย เอากีตารางมาใช่ไหม ฮะ จมกีตารางมั้ง
กินได้เฮ้ยนี่นะจะทำให้น้อยน้องอาย
เออกินเชื่อก็ได้เป็นเพ้อ
ง่ายเพิ่ม
มาเด้อทุกคนกินตำข้าวปุ้นนำกัน
เส้นหุ่น
อืม
ตำข้าวปุ้นแม่ยาตำสู่กิน เดี๋ยว
มันไปเลยดอกเบิ่งสีสันมันจะได้ไหมเนาะ
เชื่อเชื่อ
ไม่ได้มาเด้อกินตำข้าวปุ้นเอาสักกะลงมาเนาะ ยังหนาวแต่เช้า
ไม่เลย
แซ่บอยู่ได้ไม่ได้เอ่ย
แซ่บอยู่เฮ้ย แซ่บอยู่เฮ้ย
อืม
แม่ต่ำบ่ได้เผ็ด
ยา
อืม
จากกระปุ้น ไปที่เดินมันอยู่นะ
เชื่อเชื่อบ่ได้เฮ็ดบ่เจ้าเลย
แซ่บบ่สะพี่ชัย
แซ่บ
แซ่บบ่
เจ้าเจ้า
โย่ได้ไม่ได้โย่มันไว้เฉยนะ
อร่อยอร่อย
มาแลนไปแล้วปะ
เขาหลายไปคุยกับยอดได้ ไปเลย
ไปเลยเจ็บอยู่
ไปได้อยู่เก็บป่าเถอะ
ลงเสียบ่ได้เด้อเนาะ
ได้อยู่ อืม
เก็บป่าไปน้ำเด้
พอเถอะ
ไปบ่
เจ็บท้องกระโดดย่อนี่นะกินมาน้ำเลยพอ
ไปน้ำเด้
ฮะ
บ้าอยู่มันจะไปน้ำเด้เก็บป่าเหรอ
พ่อตะลุงตะลิงมาเลย ตะลุงตะลิงมา
อืม อย่ามันแหละ
ตะลุงตะลิง
แล้ว
เอาไปสิเด้อ ไปไหน
พาน้ำมันน้ำมันจะมาเดือนห้าแน่
ตามขับปุ้น
มันจะมามันจะการมันจะมาเบิ้งตู้มันจะเบิ้งกัน เขาน้อยไปเก็บป่าได้ไหม
นุงแล้วได้เสื้อใหม่กันทุกคนได้มาแล้วก็นุงเลย
อ๋อเจ็บย้อนมันได้จะนุ่งแล้ว
เสื้อใหม่เอามาเมื่อวานนี้
ถ้าเธอไปกับป่า
ติดตามขับปุ้นแล้วแล้วกะเขาบ่ทอนบ่ไล่
ไปนะ
ส่วนไปตึกป่าทุกคนเอ้ยไปตึกป่าอยู่หน้าพันหำแล้วน้อยก็สิไปตึกป่าน้ำเขาบ่ทอน
น้อย
ไปคนไปเบิ่งนำกัน
ไงไปก่อน
สาวใส่กับไปน้ำได้ทุกคน อันสาว
อันสามเลยเอาอะไรอันสอง
หน้าพันหำ
เอา ขวาลงนกได้ที่ใดเป็นนกประสานนะ ลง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 ต่างก็ได้
บ่แล้ว
ไม่โต
คิดว่าน้ำมันมืดอะไร
โต กัน โตกัน
บ่ทนว่าน้ำมันมืดที่นี่เอ็นหมอดจักแล้วก็เอ็นเอาตีดลงได้ คือพี่ดึกอ้าวอีดำ
ก็ไม่น่าก็ไม่เลย
เพิ่งเดี๋ยวพูนี้บอ ตอนนี้มาฮอด หน้าฮอดผายพันหำเลยทุกคน บ่เคยมาจักเทื่อเลยครั้งแรกที่มา
เดี๋ยวอมลึกเลย
น้ำก็กว้างกว้าง ลึกเป็นตะลึก มาครั้งแรก บ่ไล่เจ็บอยู่ก็มา
บักกี้ฟ้า
แต่ว่าลงน้ำบ่ได้นะทุกคน
อืม
เจ็บ
เจ็บตีน
ตีน
ยันมันเปื่อย ให้มันน้ำดี
น้ำเฮามันก็บ่ดีขี้ตมน้ำเฮานะ
หาติดแต่สิ เจ็บปาก
เบาหำทันได้มาทุกคนตอนนี้มาฮอดก่อนเราขี่อัน
ฮอดห้าร้อยทีนี้ทำดีกันนี่ ขนาดของปลอมแน่นอนฮอดห้าร้อยเธอนี้
ขี่ไปเดี๋ยวว่ามาขี่รถไถมา กบมันนะบ่
เออขนาดของปลอมฮอดห้าร้อยเธอ
อ้าวค่อยว่าเขาเป็นผัดเจ้าเป็นบ่เลยก็ไปเป็นหยิบซ้ำทำซ้ำไปเป็น
เข้าอันนี้อ้อไม่แกะเข้า
ปีมันหนามันแตะดังแล้ว
ห้าร้อยของปลอมของแท้เด้จ้ะ
ของแท้น่าจะพันเพิ่งเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยวเทมแต่เฮิง
รถค่อยติดบ่ได้เลยวิไล <laughs> เบิ่งอ่าเป็นกองลงไปเชิญตีนเจ้าเลยแดงฉลาดยังรถรถอยู่เบิ่งได้ตีนนะมีแต่เลิศผ่านหำมาแล้วทุกคนเฮ็ด
มาแตงโมเป็นแล้วเฮ้ย
เลิกบ่ทอน
ฮะ
เสไปเชเด้อมื้อนี้นะ
จักไปอยู่เฮิรนนะมะ
เสบ่มานำ
เอามาแตงโมนะของเจ้าวะนะเอาเป็นละ
เป็นแล้วได้
เออเนื้อเสร็จแล้ว
เอาหนึ่งเขาเลิกบ่ท่านมันนะ
รุดมาเอ็ดมัน
ลงแล้วทุกคน
แหละ
เดี๋ยวแต่มันหอมน้อย
โอ้โห
พานหำหักกะมานปลาดุกตัวหนึ่ง
แล้วมันเย็นเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
ลงน้ำยามหนาว
มัดมันคือเซิร์ฟคือมาป่ายก็มีเห็นป่าต้องไปแล้วรุดไปแล้วประกอบที่นี้
นะใกล้ใจลูกโลบอยู่นะสิลม
มาอะไรแล้วนะ
มาแน่ๆนั่นนะไปเบิ่งดูนะ
มาดำมาเลยคือลมมันนะคือมาผีได้นะไปขอนก็ดินไปฟาดชาวบ้านหนึ่งนะ
มันทำมันเลยมันปลาคอเยอะ
ถ้าที่บันทึกก็ไล่ที่ยามมาเถอะนะมันยาวโคตรมัดมันเชื่อเลย
ผมไม่ได้ค่อย
เริ่มจับเฉยใช่ไหม
นั่นแหละพู
มามาอันนั้นละ
แดดตอนเทงๆเลยสิบสองโมงแต่ลงน้ำจะหนาวเลยทุกคน
โยโยโย
อ้าวตกน้ำได้
อะไรอะไร
ยาวขึ้นมาไหม
กองอนเลยใช่
หนาวแล้วเห็นดอก
เอาโทษโทษนะ
ปลาคอเยอะนี่ทุกคนพอทำได้เมื่อกี้นี้นะตัวบ้องใหญ่เลยประมาณสองตัวปลาดุกตัวหนึ่งพายเบาหำหลายเลยทุกคน
ไปเอาใกล้โน่นอาเบด
เอานี่จนหมดเลยนะมันนี้นะ
สามพายพายเทิงพายกลางพายลงบอนอยู่เชิงนั่นแหละเมื่อกี้นี้เนี่ยบอนคุยบักเยอะหนึ่งใดบอน
มีแต่หีโตแล้วน้อย
อ๋อจะเล่าให้
ได้หึงหึงยุ่นหลอกเหกู้
เราบ่เคยโยกโยกโยกมากก็ได้
เดี๋ยวค่อยหึงก็ได้
มันบ่โยกเลยป่าหนาวแล้วนี้อ๋อ
อ๋อ
เอาไปได้
จับเจอไหม
ปลาคอเยอะเอาเข้าคล้องมานี่
โอ้พอไปโถไปที่ลงก่อนละ
เข้าผมลงแล้วโอ้ยชอจับนะมึงเบิ่งเงินก็อยู่เนาะ
เออ
เรียกไปหื้อนั้นทีละ
ถูมัน
นาเย็นมาหื้อมันดูนี้นะ เฮ้โกนให้เจ้า
มืดแต่ปิดกล้องทางนี้นะ
ดูเขาจับแมนนะ
ปิดเชตะเวนทุกคน
ไอ้นี่นะ
เพราะมันกำลังแดดกา
นั่นคอยเอาดูดู
น้องๆพากันเล่นอยู่ห่มทุกคน
เขาเหนียวก็รอบรอบ
มีพันหำรักโคไก่
โอ้ไฟ
หมาโคบไก่ทุกคนเลย
ใหญ่
หมาเรียบ บุ หมาเจ้ามันมากะคบ
ดูอันนี้ นี่อันเสื้อข้าวเหนียว
ด้วยต่อจับไปดูไปดู
อร่อยอร่อย
นะ วังง่ายนี้ เออสองวังนะรักเหมือนยาวเลย
อะไรนะ
เออแล้วจับคือเขาจะไม่กันเลยเขาจะค่อยจะยักออก
นี่เขาไก่
เบาๆเขาจะบอกไป
อยากคือค่อยลอยไปรู้เลย ลอยไปกลางคืนแล้ว
ไปกันนอนเลยแหละ
ไป
เอาเขาเตอร์กูอยู่บ้านนั่นแหละมันเขาจับเขาอยู่ไปนะ
เป็นเพอมันโมเมนต์เขตมันบอด
มันบอดเห็ดที่วังเหมือนเถอะป่าลายน้ำเด้อ
มันบอดมักเจ้าไปโซนละลาอย่างครับก็เฮ้ แต่ว่าเสื้อนี้นะมีแพ้ไปเห็นแบบฝ่ายอสโบนี้ได้เงินนะ
เพราะสิ่งที่ว่าได้เคยไปแบบต้องเป่งก็เป็นจุดไปเคย
ปิ้ว
นี่นะไปเห็นแบบต่างหน้านี่
ป่าขาว
เออออกสบอไหมเขาอีจริงเหรอวะ
เออโอมา
อีจริงโอมาใช้ได้มันได้
โอมาเฮาก็มาหาขายาหาละฮับใช้อยู่บ้านที่
ให้มันบอลพึ่งผ้ามาหลายคนแล้ว โอ้ยตกใจเลย แล้วพี่เลิศเนาะป่าสู้ยุ่ยวันนึงแล้วไปสู้กับอันนี้สู้ดิ
ย้ายเลยทุกคน มาหนองถึง
โอ้นั่นนะอยู่ห้องนั้นแหละโตแล้วอยู่งุ่มน้ำมัน
เพอร์เฟก หาดมันนะเฮ้ย
เออน้ำบ่หลายไปเลยเนาะภายนี้นะ
เออมาต้องลองไม่ได้มัน
แต่ย่านตกขั้นเนาะ
เออไฟก็ระวังชวน
ได้เคย
โอ้แล้ว คือหนองเลยทุกคน มือนี้แห้งเย็น
อันนี้แหละเคยเมืองอันนี้นะ อยู่พื้นเย็นอันนี้
อืม
ตอนนี้แหละป่ากระแดงอีเตอร์นะ
โอ้ต่อยได้ตุ่มง่ายนี่นะ
ป่าเพอ
เลย โอ้ลีได้
เออมายานมันไปใช่ไหมพัสมีนะ
โย่
<laughs> ยีนองนี่นะ
อยู่งงมัน
ยีนอง ยีนองกันแล้วมันไปใช่ไหม
วัดตุ๊
ดมดินโอ้
โอ้ย
อ่าโด่งมาเลย
โอ้ได้ก้อยแล้วตัวนี้นะ
เฮ้
ได้ก้อยแล้ว
เออ ขี่ว่าโด่งว่าได้ยังบ่
เลอได้ละ
มันได้จูบหมดแล้ว
ไปเร็ว
ก็นะ พอมีแห้งขนาดใจเกินเฮ้ยได้เห็นละ
เจ้าได้ได้ นี่ป่าได้ได้หน่อย
ผมว่าเธอคือปลาเล้ง
ปลานิ่น
เออ ต้มก็
น้อยโซน เซ็ตวิทย์บ่ ไปไป
ตกแล้ว
โอ้ยคุคุคุ
โยเย็นกาดเลยเนาะ
โย่เลย
โกกมะขามกันหลายทุกคน
เออ ก็มาลองเตย
อันนี้มาส้มแซว เดี๋ยวมันแก่แล้วบ่ถ้ามันแก่ได้กินได้เลยทุกคน มาละน้อยมาส้มแซวนี่ เบอร์มันกะต้มเซอร์น้องโง่น้องควายแซ่บทุกคน มามัน กินได้เบิ่งเอาลองไปกินเบิ่งก่อน
ไหวเนาะ ป่าเด้
เป็นดูเขาด้านในยำยางอยู่
เห็นอยู่วะ
ปลาน้อยดอกดิเต้าดิเต้า
ต้องอีแล้วเนาะ เราควรแล้ว เอาหน่อย
สิกินมาอันนี้ก็ทุกคน
อ่ะ
อืม
เอาไปคุยตรงนั้นอยู่นี่โอ้โหโอ้โห โอ้ตัวสุดซ้ำเห็นตัวนี้นะ
เดี๋ยวจะพาไป
เหยียบปิดมันเลย
ไอ้แม่ปะคอปะคอ
เดี๋ยวมา
อืม
คอคอปะคอใช่ไหม
ฮะโอเค มันไปทางเลิก
เยอะบ่
มาเด้อคองนะมาเด้อ
ว่าทางนี้ไปเลยตรงนี้ป่าอยู่ที่นี่
นี่หน่อย
เซอร์
ลงลง
ให้
ลงลงลง แหนแล้ว เพราะ เหยียบหูมัน เอาไปฟอคองอยู่เตอร์ได้ไป
เธอ
ป่ามันไปตาม
ตั้งอยู่เตอร์
ห้า
คือปะ
บอมันอยู่นี่
เออมาเอาเลย
โอ้
ได้ไหม
ตัวน้อย
ตัวน้อยปะ ตัวตัวห้าโอเค เก็บไป ไปปะ
เหงายากเว้ย
ป่ามันถึงแดดน้อย
เบิ้งพ่อทำมือพ่อถือร่มมือก็
มันถึงแดด
ตัวไหนดูตัวมึง
ไปคน หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้
ก็ไม่เอาทิ้ง
ตัวนี้ก็
น้อย
คำได้ได้ทุกคนเลย
น้อยที่มือ
ปากกัน
เว้น
นี่สิไข่มันก่อน โค้งนี่ก็เครื่องโค้ง
ฟาดน้ำเปลือกนะ
อู้มีแต่ปลาตัวยื้อ ปลานิ่นปลาปลาอะไรวะปลาใน ปลาขอ
เย็นก็เจ๊วะ
เดี๋ยวตอนนี้กินให้กินก่อนนะ สีเฮ็ดอันเมนูก้อยกันทุกคนเลย หลายคนนี่มันจะแซ่บทุกคนเลย
เอาไปเย็นไหม
กินแซ่บแล้วนะ
เอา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 ไม่เบอร์ไหม ก็
หนาวหนาวหนาวเลย
พอเย็นอะไรไม่ยกเลย
ว่ามันหนาวแล้วมันนี้จะ
ยก
หนาวก้าวลงน้ำแล้วนี่จะเย็น
อู้เต็มกระซ้ำเนาะ
เข้าอีก
พอดีจะซ้ำหนึ่ง
เดี๋ยวมาให้ยืดกินก่อนนะ
การหามโค โทปลานะทุกคน
อืมพอปลาข้างๆข้างๆเดี๋ยว มันมันแซ่บให้ได้
อยากตายแต่ต้อง
เดี๋ยวตาแจ้จ้อง อืมก็มันมันสมมติว่า พอนะ เอาแล้วจะมาเอาคืนนะ กูมาว่านี่เป็นแต่มีชมนี่มึง
กูไม่แดงกูไม่แดงกู
มีเชอร์บ่ไปหานี่
พังมากแล้วนี่ได้ทำนี่
มาหาเรา
เสื้อกระซ้ำนี่ก็
ไอ้ก๊อกบ้างเนาะ
กระซ้ำนี่จะมีแต่เอา
ได้มาอัดนี่ก็ได้
คน ฝนตอดตอดเลย ถ้าได้เสื้อบ่สุก มีบ่
เอาขนาดก็เฮ้ย คิดมาเศร้า
มีปลา ไปกับลูกขนาดเลย
เอาน้ำไปช่วยช่วย
บ่ได้เอามาชมป้อแม่นบ่มีไข่พร้อมนะ
เฮ้ยได้จกจกจกหนึ่งเฮ้ยจงเซิร์นเปิดได้เฮ้ย
ไข่บ่ไร พอแล้วนะมั้ย
โอ้พอแล้วเฮ้ยโอ้โหเหมือนเลยสก
หน้ามึงชมมึงชมนะตกปกเป๊กเป๊กโอ้
พอแล้วผู้ผู้ผู้ตึงสร้างผู้
วานนี้ผัดก้อยปลาบ่เสื้อเขาโค
ว่าป่านี่
สุดบ่ทอน
มีเขาคู่เลยบ่
โอ้บ่ทอนตาลายได้จำแจ่วได้ทุกคนเลย มาเด้อทุกคนกินข้าวข้าวเทงน้ำกันกับเทงและคำละ
มามาบักฟ้ายับมาพี่
ก้อยปลาต้มปลาแซ่บ
ผักงามเลย
บ่ง
เอาพนาอยู่ถ้วยน้ำปลา
มามาหลังมา
บ่งอยู่บนขั้นหนึ่งวะ กินโดน กินง่ายโดย
มันโตกินได้เนี่ย
มามามา
เริ่มมาทอนแซ่บปะ
สุดยอดเลย
อืม
เออบูดะ
เอา เยอะบ่จะไปดิ้นนะ
น้ำมาอีก
ตอนซื้อตัวได้เยอะ อืมตัวว่าเคยไปกินปลาหน้าเฮ้า
อืม
เก๋บูดะ
เออ
ปุยเดี๋ยวนะ
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยทุกคน ขอบอกขอบใจหลายๆพันทำ นี่ก็สิมือเลยทุกคนขับเร็ว
ก็เด็กกระปูสี่อัน
ตอนนี้ก็มาแล้วทุกคน มาเฮินเบาไล่ละ สิเบอร์แล้วคำแล้ว
นี่มันโอเติมกันไป
สี่โมงห้าโมงเลย ในเลิกบ่ไล่เจ็บอยู่บ่ตีนนะ
ดีแล้ว
ว่าดอดีไว้ก็ดอ
หนังมาท่านในห้องมือ ถ้าเจ็บแล้วห้องผ้ามาแรงเจ้าเจ็บอยู่แล้วผ้าถูก
แม่ยาเอามาขีดเธอทุกคนป้อ มาขีดเธอเด้อเหยอะก็ดอ บ่เคยเห็นจากเธอเด้อทุกคน
เมื่อกี้เป็นตัวเขาไปผสมพันธุ์เลย
ว่ามันเลยกะ
เออเขาไปเอ็ดสุพรรณมาคิดนะเด้
อันนี้น่ะแม่นายทุกคนแม่นายเอาผู้มาเฮอไม่เท่าละน้อย เราเอาเฮอ ผู้เขียวมา นี่ก็มาคิด มาตอนทำมานะบ่ได้เพิ่นเดินมาต้อนเพิ่นทุกคน เพิ่นได้มาคิดเออ อืม มาคิดยื้อ
แม่จับจุก
เออ สิเมื่อได้ทุกคนเออบัดนี้ก็คำแล้วเมื่อใดๆดีไว้เด้อ
เมื่อเด้ เออขอบใจ
เครื่องแม่ยาอันนี้น่ะ ป่าทุกคนพันหามเอาเฮ้อ ว่าบ่เอาก็เอาเฮ้อ เอาเฮ้อมือ แจ่วทุกคนเลยมันก็พูกก็ไม่คิด อือ <coughs> ถึงก่อนบอยขี้ฝุ่นทุกคน โอ้แต่ขี้ฝุ่นเรียรอ บ่เห็นหุง ไปไปไปดิ โอ้มันสีเหยพอแห้งตัวนี้ก็มาเฮิดแล้วทุกคนเลย ผู้ แม่นาย ปิดมาฟะไม่เท่านี่ ผู้เคล เออ ไม่เท่าบ่มีผู้ทุกคนเออแต่เก้ากับมีได้นะมันตายก็โขนำแม่นายเฮินเตอบ้านละน้อยนี่เคล
อันนั้นนะคะบางคือใช่ใช่เมน
มาแต่ที่เลือน้อย
แต่ละมือกะ มาคิดเยอะในกะของแม่อ่อน ป่าพร้อม ป่าพันหับมาเฮ้อ เฮ้อมาต้มเจียวมาแรง มาคิดเยอะเยอะพี่ลูกมาคิดกะ เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามได้รับชมเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า
ไปกีปลานั่นก็เอา
บ๊ายบาย